เสาวรสโซดา เก็บเสาวรสไปทำ เอ่อ น้ำเสาวรสโซดานะคะ มันมันเกิดเองนะคะเสาวรส อันนี้ต้นหลังบ้านนะคะ ต้นหลังบ้านนะคะ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต้นท้ายสวนก็ดกมากเลย แต่ต้นท้ายสวนเนี่ยลูกเล็ก เพราะว่า มันดก เน่าแล้ว อันนี้โดนโดนกินไปแล้ว นี่พัน พันสีม่วง อันนี้โดนแทะไปแล้ว โดนแทะไปแล้วนะคะ อันนี้ยัง มีแต่ดินนะ เดี๋ยวต้องไปล้าง โดนแทะหมดแล้วนะคะ เนี่ยโดนแทะหมดแล้ว ถ้าวันไหนลืมมาเก็บนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นะคะ จะโดนแทะ โดนแทะไปเรียบร้อยแล้ว นะเนี่ย เนี่ยนะคะ เนี่ยจะโดนแทะ เมื่อวานไม่ได้มาเก็บนะคะ เก็บเฉพาะท้ายสวน กินทุกวันเลยนะคะ มันร่วงเยอะมาก โอ้ <laughs> ดูดิ โดนเจาะ ลูกสวยๆนะ แต่โดนเจาะหมดเลย ลูก ลูกนี้ เฮ้ย ลูกนี้สีม่วงสวย อันนี้ก็โดนเจาะ นี่ลูกสวยเนาะ โดนเจาะหมดเลยอะ มีแต่ดิน ต้นนี้สีเหลือง ต้นนี้สีเหลือง ต้นนี้สีเหลืองนะคะ โอ้ย โอ้ย เถาวัลย์เยอะมากเลย จะหกล้ม อันนี้หล่นร่วงใหม่ๆเลยนะเนี่ย นี่ร่วงใหม่มากเลย อันนี้ อันนี้ร่วงนานละ จะเสียไหมเนี่ย เก็บไปก่อนแล้วกันเนาะ ลูกเล็กๆก็มี เสียละ เสียละ ไม่น่าเสียเนาะ มีแต่ดินเต็มเลยนะคะ พอแล้วล่ะ เยอะละ ที่เหลือก็กินไม่ทันนะ มันเยอะนะคะ เยอะ โอ้ย อยู่นู่นอีกลูกนึง นี่นี่นี่อีกลูกนึง ลูกเล็ก อันนี้เสียไหมอ่ะ ไม่น่าเสียเนาะ เอาไปเลย สองลูก สองลูก อ๋ออันนี้เสียแล้ว เละๆ สองอันนี้ไม่เสีย โอเค อันนี้ยังดิบอยู่เนาะ โอ้ได้ตั้งเยอะน่ะ โอ้ย มาแล้วค่ะ เสาวรสโซดานะคะ คุณพรก็เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็คือสูตรของคุณพรนะคะ ก็คือ เสาวรสสี่ สี่ลูกนะคะ สี่ลูกล้างมาแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ จะใส่ น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งด้วยเนาะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้พระเอกก็โซดาเนาะ โซดานะคะ โซดา แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนะคะ โอเค มันจะชงใส่ตรงนี้นะคะ หั่นนะคะ แล้วก็จะหั่นเนาะ ก็เวลาเลือกเราก็ต้องเลือกลูกที่มัน ลูกที่มันเอ่อ ค่อนข้างเหี่ยวนิดนึงนะคะ ค่อนข้างเหี่ยวนิดนึง เพราะว่า มันจะได้แบบเขาเรียกอะไรลืมต้นเนาะ ลืมต้นนะคะ นี่ นี่นะคะ เนื้อเยอะ แล้วก็ควักใส่นี่เนาะ นี่ นี่นะคะ บางลูกเขาก็จะออกหวานนิดนึงเนาะ บางลูกเขาก็ ไม่หวานเนาะ อืม ควรไปเอามาอีกลูกหนึ่งนะคะ กลัวมันจะไม่ กลัวมันจะน้อยไป เดี๋ยวไม่พอนะคะ เป็นห้าลูกนะ เป็นห้าลูก แล้วแต่เอ่อใครชอบรสอะไรนะคะ แต่ว่า สูตรของที่บ้านเขาทำแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าคนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องถึงเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องชิมอยู่ดีแหละ ถ้าไม่ถ้าไม่อร่อยก็ใส่เพิ่มนะคะ แล้วก็ เกลือ เกลือใส่นิดเดียวก็พอ แค่นี้พอเนาะ เกลือไม่ได้ตวงนะคะ โซดาเนาะ โซดาจริงๆจะใส่ครึ่งครึ่งขวดแล้ว แต่ไม่เป็นไร ใส่ไปหมดเลยดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเลยครึ่งมานิดเดียวเอง เพราะว่าเมื่อกี้ก็ เติมไปอีกหนึ่งลูกนะคะ ก็เยอะเนาะ เดี๋ยวค่อยเติม ลองชิมดูก่อนเนาะ ก่อนจะเติมโซดาอีกเนาะ ทำไมไม่เปรี้ยวเลยอะ แสดงว่ามันเจอลูกหวานนะเนี่ย ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยเปรี้ยว เติมโซดาอีกดีกว่า ว่าชอบน้ำเยอะๆนะคะ นี่ สำหรับคนที่กินนะ สำหรับคนที่กินเอ่อกินเยอะนะคะ ก็ให้ไปหนึ่งแก้วเลยเนาะ แต่บางคนก็จะกินนิดเดียว เสียงเพลงมันจะเข้ามาติดแดงไหมเนี่ย เสียงเพลงน้องฟังเพลงเสียงดังนะคะ นี่นะคะ นี่ มองเห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ เสาวรสโซดา